สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูว่าวันหนึ่งในเกม CounterSide เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ Quest รายวันนะครับ ก็ตาม Quest ไปเลยนะว่า Quest รายวันมีอะไรให้เราต้องทำบ้างนะครับ ก็มีล็อกอินเข้าเกม ต่อสู้ 5 ครั้งต่อสู้ 10 ครั้งนะครับ ลงด่านจำลองครั้งหนึ่งนะใช้เงิน 20,000นะครับ กด GACHA 1 ครั้ง แล้วก็ลง PVP นะครับ จะเป็น PVP แบบ rank กับแบบ auto นะครับ อย่างละครั้ง แล้วก็ส่งสำรวจ 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็น quest ทั้งหมดที่เราควรจะต้องทำนะครับทำทุกอันแล้วก็มารับของรางวัลตรงนี้นะครับ มันจะมีแจกให้เพชรวันละ 60 เม็ดนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของลง dungeon รายวันนะครับ โดย dungeon รายวันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในโหมดใน quest รายวันอยู่แล้วนะ ก็คือไอ้ dungeon จำลองนะครับจำลองอันนี้ที่มันจะลงได้สูงสุด 6 ครั้งนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราไปซื้อของด้วยนะครับ ซื้อเจ้าตั๋วอันนี้ในร้านค้า 1 ใบนะซื้อ 1 ใบนะครับ มันจะซื้อได้จริงๆวันละ 5 ใบนะครับ แต่ว่า แนะนำว่าซื้อแค่ใบเดียวก็พอต่อวันนะครับ เพราะว่ายิ่งเราซื้อเนี่ย ไอจำนวนเพชรที่ใช้เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะคูณราคาไปเรื่อยๆนะครับ เบิ้ลไปเรื่อยๆ คราวนี้ถ้าเกิดเรามีเพชรเยอะเนี่ยเราจะซื้อเยอะก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าซื้อวันละใบก็พอนะครับอ่ะเราก็ซื้อไปเลย คราวนี้นะครับในระหว่างที่เราอยู่ใน ร้านค้าเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับ ก็คือการ reset ร้านค้านะครับ reset ร้านค้าตรงนี้เนี่ยมันจะ reset ได้วันละ 5 ครั้ง แล้วก็ ใช้เพชรจำนวน 15 เพชรในการ reset ต่อ 1 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้เพชรประมาณ 75 เม็ดเนาะในการ reset ร้านค้านะครับทำไมเราถึงต้อง reset ร้านค้าก็เพราะว่าในร้านค้าเนี่ยมันจะมีโอกาสออกตั๋ว GACHA มาให้เราซื้อนะครับ ราคาที่ขายเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 80,000 ทองนะครับ 80,000 ทอง แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของราคาที่ใช้เพชรซื้อด้วย ซึ่งถ้าออกตั๋ว GACHA ที่ใช้เพชรซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อเฉพาะตอนที่มันออกตั๋ว GACHA แบบที่ใช้ทองปกติซื้อดีกว่านะครับผม ต่อมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราควรซื้อหรือว่าถ้าใครรีบนะก็แนะนำซื้อได้นะครับ ก็คือในส่วนของ Energy ตรงนี้นะ Eternium ตรงนี้นะครับ มันจะซื้อได้วันละ 3 ครั้งนะครับ ราคาที่ซื้อเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ครั้งละ 50 เพชรนะ ครั้งละ 50 เพชรนะครับ วันละ 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าใครสมมุติว่ารู้สึกว่า Energy หมดใช้ไม่พอเนี่ย ก็สามารถใช้เพชรมาซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 150 เพชรเนาะซื้อ 3 ครั้งนะครับ มีอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการต่อสู้นะครับ นอกจากโหมดจำลองแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของในเรื่องเสริมนะครับ อันนี้เป็นเหมือน เนื้อเรื่องย่อยนะครับเนื้อเรื่องแยกของตัวละครไปเนาะอันนี้เนี่ยเราสามารถไปฟาร์มเศษตัวละคร Exclusive ได้นะครับเป็นตัวละครที่จะหาได้เฉพาะในเนื้อเรื่องเสริมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนิดหนึ่ง อันนี้นะครับถ้าเกิดเราเล่นจนเคลียร์เนื้อเรื่องเสริมแล้วเนี่ยในบทสุดท้ายนะครับ2ด่านสุดท้ายอ่ะมันจะมีให้เราฟาร์มเศษตัวละครนะครับซึ่งตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยที่อยู่ในเนื้อเรื่องเสริมทุกตัวเลยนะครับมันจะกดไม่ได้ใน GACHA นะต้องมาหาในเนื้อเรื่องเสริมเท่านั้นนะครับแล้วเนื้อเรื่องเสริมพวกนี้เนี่ยไอ้ที่มันได้เศษตัวละครอ่ะ มันจะลงได้สูงสุดแค่วันละ3ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็มีโอกาสได้ออกมาเป็นตัวละครเลยนะมีโอกาสได้เป็นตัวละครเลยหรือว่าได้เป็นเศษนะครับในกรณีที่สมมุติว่าคุณได้เป็น เศษมาเนี่ยคุณสามารถเอาเศษมันไปใช้ในการ รวมเป็นตัวละครได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมารีบเคลียร์นะรีบเคลียร์ในเรื่องเสริมนะครับแล้วก็รีบฟาร์มพวกเศษพวกนี้นะครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นตัวละครฟรีอ่ะก็ฟาร์มไว้ไม่เสียหายเนาะปัจจุบันตอนนี้ตัวละครในเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยจะมีแค่2โหมดนะครับ2ด่านก็คือเป็นออก้ากับจอห์นเมสันนะก็ในด่านของจอห์นเมสันเนี่ยจะมีตัวละคร SSR 2 ตัวนะครับก็คือตัวจอห์นเมสันเองกับเจนโดนะครับ ก็ลงได้วันละ3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลงไปเลยนะวันละ ด่านละ3ครั้งนะครับว่ามัน reset ต่อวันเนาะ ส่วนวิธีการหลอมตัวละครนะครับสมมุติเอาเศษได้เศษมาครบแล้วเนี่ยเอาไปใช้ตรงไหนนะครับเราก็เอาไปใช้ใน Office CEO นะด้านล่างสุดตรงนี้นะครับที่เหมือน scout หาตัวละครเข้าทีมนะตรงนี้มันจะบอกอยู่ว่าคุณต้องใช้เศษตัวละครเท่าไหร่นะครับในการ ปลดล็อกตัวละครตัวนั้นออกมานะอย่างออก้าเนี่ยก็จะใช้150เศษเลยนะครับในการ ปลดล็อกตัวละครออกมาแล้วก็ อย่างจอห์นเมสัน SSR เหมือนกันก็ใช้120เศษนะครับจำนวนเศษมันก็จะระบุอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นรีบฟาร์มได้เร็วก็ยิ่งดีนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะไปเล่นการกด GACHA ฟรีนะครับช่วงนี้มีกิจกรรมกด GACHA ฟรีอยู่วันละ10หมุนนะก็ใครที่เล่นช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมมากด GACHA ฟรีกันด้วย แล้วก็อีกอันนึงคือตรงนี้นะครับมันจะมีในหน้ากาชาล่างสุดเนี่ยตรงนี้จะมีให้กดฟรีวันละ1ครั้งนะครับก็ถ้าใครทำ quest รายวันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมากดฟรีเอาตรงนี้ได้นะครับผมไม่ต้องใช้ตั๋วกดนะ กดฟรีเอาก็นับนะครับ ต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของกิลนะครับ quest guild หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำภายในกิลนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกิลเนี่ยแนะนำว่าหากิลอยู่กันด้วยนะครับผมเพราะว่ากิลเนี่ยมันจะมี สิทธิพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในกิลด์ด้วยนะครับแต่พยายามหากิลด์ที่ค่อนข้าง active นะมีคนเล่นเยอะๆนะครับเช็คอินกันทุกวันเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดกิลด์สักนิดหนึ่งละกันนะครับอันนี้ก็เป็นกิลด์ที่ผมตั้งนะก็ตอนนี้กิลด์ผมเต็มแล้วนะครับใครที่ถามว่า กิลด์ผมสร้างหรือยังหรือว่า ว่างไหมนะครับตอนนี้กิลด์ผมเต็มแล้วแล้วก็คิวต่อ การเข้ากิลด์เนี่ยค่อนข้างยาวนะครับผมแนะนำว่าลองไปหากิลด์อื่นกันดูนะครับผม สิ่งที่เราต้องทำภายในกิลด์นะครับอย่างแรกก็คือเราต้องเช็คอินนะกดปุ่มตรงนี้เพื่อเช็คอินนะครับมันจะมีบอกอยู่นะว่าในกิลด์เนี่ยมีใครเช็คอินไปแล้วบ้างมีจำนวนกี่คนอันนี้ก็เช็คอินไปแล้ว 18/20 นะครับ ทำไมถึงต้องเช็คอิน เวลาเช็คอินเนี่ยมันจะได้โทเค็นตรงนี้นะตามจำนวนคนที่เช็คอินรายวันนะครับก็อย่างต่ำต้องเช็คอินกัน15คนนะครับก็จะได้ โทเค็นทั้งหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการบริจาคกิลนะครับปุ่มข้างๆเช็คอินเลยนะ บริจาคกิลนะครับจะบริจาคได้วันละ3ครั้งนะครับผม เรื่อง การบริจาคเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละกิลเนี่ยเขาให้บริจาคแบบไหนนะครับอย่างกิลผมเนี่ยก็จะให้บริจาคแบบไหนก็ได้นะครับจะเป็นแบบใช้โทเค็นกิลก็ได้เงินก็ได้หรือเพชรก็ได้เอาแล้วแต่ตามที่เราถนัดนะครับแต่ว่าของที่ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณบริจาคแบบไหนเนาะดีที่สุดก็บริจาคเพชรนะครับแต่ว่ากลางๆก็บริจาคเงินก็พอนะครับส่วนโทเค็นเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้บริจาคเท่าไหร่เพราะว่าเราสามารถเอาโทเค็นตรงนี้ไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหลักๆที่เราต้องทำภายในกิลด์นะครับผมก็คือเช็คอินกับบริจาคนะครับบริจาคได้เวลา3ครั้งนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของ quest รายสัปดาห์นะ quest รายสัปดาห์นะครับมันก็จะมี quest guild ด้วยในสัปดาห์เนาะไหนๆแล้วก็อยู่หน้ากิลแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตพูดถึงสักหน่อยหนึ่งละกัน ก็มี quest guild ให้ทำรายสัปดาห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกิลแล้วก็อย่าลืมทำ quest กันด้วยนะครับผม อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการส่งสำรวจนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีให้การส่งสำรวจด้วยถ้าเกิดเราเล่นจนปลดล็อกโหมดส่งสำรวจมาแล้วนะก็มีให้เราส่งสำรวจทุกวันนะครับมันจะมี quest ให้เราเลือกอยู่
전부 잘 끝 났답니다.
อย่าง quest นี้นะครับที่ผมส่งไปก็มีโอกาสได้ตั๋ว
절 믿으 세요.
GACHA ด้วยนะมันจะมีบอกอยู่นะครับอย่างอันเนี้ยผมได้เพชรใช่ไหมมีได้เพชรได้ตั๋ว GACHA นะครับของรางวัลดีๆเนาะก็อย่าลืมเข้ามาเช็คกันได้นะครับอย่างแบบเนี้ยมันก็จะมี อยู่ว่าเป็นการส่งสำรวจแบบ1ชั่วโมง4ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับแบบไหนจะได้ของรางวัลอะไรเนี่ยมันก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีบาง quest ที่ให้เพชรบาง quest ที่จะให้ตั๋ว GACHA นะครับก็ลองเลือกดูเอาว่าเราจะหา ส่งสำรวจแบบไหนที่มันง่ายกับเราที่สุดนะครับ อีกอันนึงที่เราควรจะต้องทำทุกวันนะก็คือเรื่องของ PVP นะครับจริงๆ PVP เนี่ยมันก็อยู่ใน quest รายวันที่เราต้องทำอยู่แล้วเนาะแต่ว่า quest รายวันเนี่ยมันให้ลงแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อเป็นการเสร็จ quest แต่ผมแนะนำว่า เราลงไปให้หมดเลยก็ได้นะ ลงไปให้ครบเลยนะครับ อย่างมันมี PVP 2 โหมดนะ มีแบบ auto นะครับ PVP แบบ auto คือโหมดด้านล่าง หรือโหมดทางขวาตรงนี้นะครับโหมดทางขวาตรงนี้ ก็ โหมดนี้เนี่ยมันจะลงได้เวลา 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าเข้ามาเล่นไปเถอะ คุณจะแพ้คุณจะชนะก็ไม่เป็นไรนะ ก็สู้ๆไปนะครับ อย่างน้อยมันได้เหรียญเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นโหมดไต่ rank นะครับ เป็นไต่ rank อันนี้ก็จะใช้แต้มลงนะครับ มันจะใช้แต้มลง 50 แต้มต่อครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันก็จะ มีจำนวนบอกอยู่ว่ามันจะเพิ่มทีละ 150 แต้มทุกกี่ชั่วโมงนะครับ ก็เล่นให้ครบนะครับ มาใช้ให้หมดอะแต้มพวกนี้เพื่อที่จะเอาเหรียญเราก็จะเอาเหรียญตรงนี้เนี่ยไปซื้อของในร้านค้า PVP ได้นะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ จะแพ้จะชนะไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเนาะก็เล่นเล่นไปนะครับ ให้เอาแต้มสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องทำในเกม CounterSide ในแต่ละวันนะครับ ถ้าผมมีพลาดตกหล่นอะไรตรงไหนไปเนี่ย อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ บอกกันไว้ด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ